คุณผู้ชมครับเรื่องของเพลิงไหม้ต้องระมัดระวังเกิดขึ้นทุกวันอีกเรื่องก็ต้องระมัดระวังเช่นกัน
ค่ะ
เรื่องของขโมยขโมยขโจรก็มีให้เรารายงานทุกวันนะครับถ้าคุณผู้ชมจำได้ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันมีข่าวคนร้ายใช้มีดปังตอ
ค่ะ
บุกไปจี้ชิงทรัพย์ที่ร้านสะดวกซื้อนะครับได้เงินไปเนี่ยสองแห่งสองสาขารวมๆแล้ว
อืม
สองหมื่น กว่าบาทล่าสุดนะครับหลบหนีไปไปบวชเป็นพระแต่ระหว่างนั้นอยากยาครับออกมาหาซื้อยาเสพติดถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวเอาไว้ได้แล้วครับล่าสุดเจอตัวแล้วนะครับคนร้ายเป็นชายสวมหมวกไหมพรมกางเกงขาสั้นคนนี้ครับที่ใช้อาวุธอาวุธที่ใช้เนี่ยเป็นมีดปังตอเข้ามาจี้พนักงานภายในร้านสะดวกซื้อในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับได้เงินสดไป หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย บาทเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณสักสามทุ่มครึ่งของวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาแล้วต่อมาครับอีกวันหนึ่งเวลาประมาณสักตีสี่ของวันที่หนึ่งพฤษภาคมก็ไปก่อเหตุอีกครับไปก่อเหตุอีกที่ร้านสะดวกซื้ออีกแห่งที่ปากทางเคหะท่าจีนริมถนนพระรามที่สองครับในจังหวัดสมุทรสาครแห่งที่สองเนี่ยได้เงินไป
ค่ะ
ห้าพัน บาท
อืม
เท่ากับว่าสองแห่งก็ได้เงินไป สองหมื่นสามพันหกร้อย บาทถูกไหมฮะ
ค่ะ
ก่อนที่เขาจะขี่รถจักรยานยนต์ Honda Wave สีขาวแดงแล้วก็หลบหนีไปใช้มีดปังตอก่อเหตุที่ร้านสะดวกซื้อสองแห่งล่าสุดตำรวจตามจับกุมตัวได้แล้วนะครับผู้ก่อเหตุคือนายคนนี้ครับนายสุรเสกเครือมาดอายุ สามสิบ ปีครับพร้อมกับของกลางเป็นรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุจับกุมได้ขณะที่เขาไปบวชเป็นพระแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์มาหาซื้อยาบ้ากับผู้ค้ารายย่อยเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวได้ก็นำตัวไปสึกออกจากการเป็นพระทันทีนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เนี่ยฮะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพตามที่เห็นในภาพซึ่งผู้ก่อเหตุก็คือนายสุรเสกคนนี้ยอมรับ
ค่ะ
ว่าเขาเองก่อเหตุจริงครับ
อืม
แล้วมีดปังตอที่ใช้เนี่ยก็เอาไปโยนทิ้งลงแม่น้ำท่าจีนไปแล้ว
ค่ะ
แล้วหลังจากที่ก่อเหตุก็หนีไปบวชที่วัดแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลบางกระเจ้าครับ
อืม หนีไปบวชด้วย
เออก่อเหตุเสร็จสองแห่งทิ้งอาวุธทำลายอาวุธแล้วก็ไปบวช
ค่ะ
ทีนี้ไปตรวจสอบประวัติครับปรากฏว่าเคยมีประวัติใช้มีดชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อที่สาขาท่าฉลอมมาก่อนนะครับ
อืม
โดยมีการใช้ธงชาติผืนใหญ่คลุมหน้าแล้วก็เข้าไปก่อเหตุแล้วก็เพิ่งจะพ้นโทษออกมาได้ไม่นานก่อนที่จะกลับมาก่อเหตุซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าสาเหตุเดียวเลยยาเสพติด
เออ อีกแล้ว
เขาบอกต้องการเงินไปซื้อยาเสพติดก็เลยก่อเหตุเข้าไปชิงทรัพย์ตำรวจถามว่าเอาแล้วปังตอที่พกไปเนี่ยไปเอามาจากไหน
ค่ะ อืม
ปังตอที่เอาไปจี้ที่ ร้านสะดวกซื้อเนี่ย
ค่ะ
ไปขโมยจากร้านค้ามาอีกทีเหมือนกัน
อ่าก็ไปก่อเหตุมาก่อนหน้านี้แล้วก็มาก่อเหตุต่อจี้ชิงทรัพย์แบบนี้นะคะที่สุดแล้วก็ไม่รอดนะคะต้องชื่นชมเจ้าที่ตำรวจที่ตามจับตัวเข้ามาได้นะคะ
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าหลักฐานสำคัญเนี่ยมีดปังตอจมน้ำไปแล้ว
อ่าโยนทิ้งไปแล้ว
อืม ค่ะ
นะฮะก็มีภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ใช้เวลาในการติดตามหาตัวไม่กี่วันเอง
อืม อ่าค่ะ